สวัสดีเพื่อนชาวลูนมิดการ์ดใน Ragnarok Origin ทุกคนครับ ในช่วงของการรีวิวสัตว์เลี้ยงวันนี้ ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Ghost Samurai สัตว์เลี้ยงในระดับ S ที่เป็นที่ชื่นชอบของเราผู้เล่นสายโจมตีไว ซึ่งจะมีความสามารถอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ ในคลิปนี้เลยครับ เติมแบบใครก็คงจะไม่สะดวกใจเท่าซื้อบัตรไปเติมเอง ผม MARK BREAKER ขอแนะนำให้รู้จักร้าน ซี จี ซี Thailand บริการขายบัตรเติมเกม ไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Unipin และอื่นๆอีกมากมาย ยิ่งซื้อไปสต็อกเยอะยิ่งได้ราคาดี ลูกค้าประจำลดเพิ่มได้อีก ทำรายการผ่านระบบอัตโนมัติด้วยตัวเองง่ายๆ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็น เพราะว่ามีแอดมินคอย support สำหรับพ่อค้าแม่ค้าร้านเติมเกม หรือผู้เล่นที่ต้องการเติมแพ็คใหญ่เป็นจำนวนมาก ต้องที่ร้าน ซี จี ซี Thailand เท่านั้น สนใจใช้บริการหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ซี จี ซี Thailand หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ซี ไทยแลนด์ ดอท คอม โดยสำหรับ Ghost Samurai นั้นเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีลักษณะการสร้างความเสียหายแบบกายภาพ มีขนาดกลาง แล้วก็เป็นเผ่า Formless เพราะฉะนั้นนะครับในตอนที่เอาไปใช้สู้ในโหมดที่ต้องเจอผู้เล่นด้วยกัน ก็อาจจะเจ็บตัวอยู่บ้าง หากเจอผู้เล่นที่ใส่การ์ด Skeleton Worker แต่ว่าในส่วนของการ์ดตีเผ่านั้นเพราะไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงประเภท Demi Human ก็เลยอาจจะไม่ได้เจ็บตัวมากนัก หากเจอผู้เล่นที่ใส่การ์ด Hydra นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ Ghost Samurai เนี่ยก็ยังมีคุณลักษณะเฉพาะนั่นก็คือจะช่วยเพิ่ม Critical Damage ให้กับตัวเองอีกเป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแน่นอนครับว่าด้วยความที่ Ghost Samurai เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงในระดับ S หากเราทำการ Awake ไปได้จนถึงขั้น สิบ ก็จะสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ให้มีความสวยงาม แล้วก็เอฟเฟกต์ที่อลังการมากยิ่งขึ้นตามภาพนี้เลยครับ ทีนี้ครับเรามาดูในส่วนของ Exclusive Skill หรือว่าทักษะพิเศษของ Ghost Samurai กันบ้าง นั่นก็คือ Ghost Firebird โดยสำหรับความสามารถนะครับก็คือเมื่อตัวละครหลักของเราเนี่ยทำการสร้างความเสียหายไม่ว่าจะจากการโจมตีปกติ หรือว่าใช้สกิล Ghost Samurai ก็จะได้รับ Holong Charging เป็นจำนวน หนึ่ง stack และเมื่อใดก็ตามนะครับที่สามารถสะสมได้จนครบ เก้า stack ก็จะทำการปล่อย Ghost Firebird ไปทำการโจมตีศัตรู โดยสำหรับ Ghost Firebird นี้นะครับก็จะสร้างความเสียหายกายภาพธาตุไฟเป็นจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และหลังจากที่ปล่อยไปแล้วเนี่ยก็จะทำการเคลียร์ stack Holong Charging ทั้งหมด และมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติด Holong Burning ที่จะทำการลดพลังป้องกันกายภาพ แล้วก็พลังป้องกันเวทลงอย่างละ หกเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมาครับ หากเราทำการ Awake สาม ได้ ก็จะมีความสามารถใหม่ที่เพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือ Holong Road Ghost Firebird โดยสำหรับความสามารถนะครับ ก็คือจะทำการสะบัดสกิลออกไปเป็นจำนวน สาม ครั้ง แต่ว่าในแต่ละครั้งเนี่ย damage ก็จะลดลงเหลือเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ ห้าร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรวมแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็น damage รวมนะครับ ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูในส่วนของการ Awake ห้า กันบ้างนะครับ damage เนี่ยก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นจากเดิมที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ Awake แปด นะครับก็จะคล้ายๆกันกับ Awake สาม เลยครับ แต่ว่าก็จะดีกว่าเดิมตรงที่หลังจากที่สะบัดสกิลไปแล้วเป็นจำนวน สาม ครั้ง ในแต่ละครั้งเนี่ยจะสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น จากเดิมที่ครั้งละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage หลัก เป็นครั้งละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage หลักครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังจะทำการอัปเกรดความสามารถของ Holong Burning โดยจะสามารถทับซ้อนได้มากสุดเนี่ยเป็นจำนวน สอง stack ด้วยกัน ทำให้จากเดิมนะครับที่สามารถที่จะลดพลังป้องกันกายภาพ แล้วก็พลังป้องกันเวทของศัตรูลงได้อย่างละ หกเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งนะครับหาก Ghost Samurai เนี่ยสามารถโจมตีติด Critical ได้เป็นจำนวน สิบสอง ครั้ง ก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ Burning Heart ให้แก่ศัตรูเนี่ยมากสุดเป็นจำนวน ห้า เป้าหมายในระยะ หก เมตรนะครับ โดยสำหรับศัตรูที่ติด Burning Heart ก็จะถูกลด Critical Rate ลงเป็นจำนวน สี่สิบ หน่วย แล้วก็ Critical Damage ลงอีกเป็นจำนวน แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน สุดท้ายนะครับกับการ Awake สิบ จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับสกิล Ghost Firebird จากเดิมที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทีนี้ครับเรามาดูในส่วนของ Attribute กันบ้าง ด้วยความที่ Ghost Samurai เนี่ยเน้นในเรื่องของการสร้างความเสียหายกายภาพนะครับ ดังนั้นส่วนที่สำคัญที่สุดเนี่ยนั่นก็คือในส่วนของการเพิ่ม พี เอ ที เค ต่อมานะครับก็คือ Critical Rate แล้วก็ Critical Damage หากใครสามารถเพิ่มเติมได้อีกหน่อยนะครับก็อาจจะเพิ่มในส่วนของความเร็วในการโจมตีเพิ่มเติมเข้าไปก็ได้ครับ ซึ่งในส่วนของ Equipment นะครับผมเลือกใส่เป็นเซต Critical เนี่ยเป็นจำนวน สี่ ชิ้น แล้วก็เซตเพิ่ม เอ ที เค อีกเป็นจำนวน สอง ชิ้นด้วยกัน สำคัญเลยนะครับประดับเนี่ยจะต้องมีความสามารถในการสร้างความเสียหายธาตุไฟเพิ่มเติมครับ ต่อมาครับเรามาดู Passive ที่น่าสนใจเพิ่มเติมหลังจากที่เราทำการ Awake ไปกันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่ Passive Skill แรกครับที่น่าสนใจที่จะทำการปลดล็อกให้หลังจากที่เราทำการ Awake ไปที่ระดับ ห้า ก็จะช่วยเพิ่ม P Damage นะครับเป็นจำนวนสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ต่อมานะครับก็คือในช่วงของการ Awake ไปที่ระดับ แปด นะครับก็จะช่วยเพิ่มค่า Critical Rate เป็นจำนวน สามสิบ หน่วย Awake เก้า นะครับจะช่วยเพิ่ม Damage ธาตุไฟเป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับกับการ Awake สิบ จะช่วยเพิ่ม Critical Damage เป็นจำนวนสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ แล้วก็มาถึงในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของการ cultivate หรือว่าการฝึกให้คุณสมบัติของสัตว์เลี้ยงเนี่ยน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยสำหรับ status ที่ผมจะเน้นเลยเนี่ยนั่นก็คือในส่วนของค่า เอส ที อาร์ ครับที่จะช่วยเพิ่ม damage กายภาพ แล้วก็ค่า Luck ที่จะช่วยเพิ่มค่า Critical Rate ส่วนต่อมานะครับก็คือ เอ จี แล้วก็ Dex ทั้งนี้นะครับหากใครดวงดีหน่อยเนี่ยจะพยายาม cultivate หาค่าวิทย์มาเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับจะได้ทำให้ Ghost Samurai เนี่ยยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้รู้ในส่วนของความสามารถทั้งหมดของ Ghost Samurai ไปกันแล้วนะครับ เราก็มาดูในส่วนของภาพรวมกันครับ โดยสำหรับ Ghost Samurai นั้นเป็นสัตว์เลี้ยงที่ถูกออกแบบมาสำหรับใช้กับอาชีพที่เป็นสายโจมตีไวโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะถ้าเป็นสายที่เน้นโจมตี one hit หรือว่าสายที่ไม่ได้มีความเร็วในการโจมตีสูงมาก ก็จะไม่ค่อยเหมาะกับการเอาสัตว์เลี้ยงตัวนี้ไปใช้งานสักเท่าไหร่ เพราะว่าตัว Exclusive Skill หรือว่าสกิลเฉพาะของสัตว์เลี้ยงของ Ghost Samurai นั้นจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อตัวละครหลักของเราเนี่ยสร้างความเสียหายได้ครบตามกำหนดนั่นเอง ซึ่งการที่ Exclusive Skill มีลักษณะการใช้งานแบบนี้เนี่ยก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ โดยในส่วนของข้อดีเนี่ยก็คือยิ่งตัวละครของเราสร้างความเสียหายได้เร็วมากเท่าไหร่ ตัว Ghost Samurai เนี่ยก็จะยิ่งสามารถสร้างความเสียหายด้วย Exclusive Skill ได้เร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้น แต่ในส่วนของข้อเสียนั้นนะครับก็คือด้วยความที่ตัวสกิลเนี่ยไม่ได้มี cooldown นะครับและไม่สามารถที่จะใช้งานโดยอัตโนมัติได้หากไม่ทำตามเงื่อนไข ดังนั้นนะครับ Ghost Samurai เนี่ยก็เลยไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงที่เหมาะกับทุกอาชีพและทุกสายเหมือนกันกับสัตว์เลี้ยงในระดับ S ตัวอื่น นอกจากนี้นะครับด้วยความที่ Ghost Samurai เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะกับอาชีพหรือว่าสายที่เน้นในเรื่องของการสร้างความเสียหายแบบรวดเร็วนะครับ ซึ่งหากใครที่เปิดหา Ghost Samurai หรือว่าทำ Ghost Samurai มาในระดับที่สูงมากๆแล้ว และในอนาคตมีแผนที่จะเปลี่ยนอาชีพ หรือว่าเปลี่ยนสายไปเล่นในรูปแบบที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของความเร็วในการโจมตี การที่จะหยิบ Ghost Samurai มาใช้งานเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่ ดังนั้นนะครับการที่มี Ghost Samurai เนี่ยก็เหมือนถูกบังคับว่าเราจะต้องเล่นสายที่เน้นตีเร็วอยู่ตลอดเวลา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากใครที่ไม่ได้สนใจในปัญหาจุกจิกเหล่านี้เนี่ยก็ต้องยอมรับเลยครับว่า Ghost Samurai นั้นเป็นสัตว์เลี้ยงในระดับ S ที่มีความสามารถที่ค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว อย่างแรกนะครับก็คือสามารถที่จะใช้งาน Exclusive Skill เนี่ยได้บ่อยมากๆนะครับหากเทียบกับสัตว์เลี้ยงในระดับ S ตัวอื่นที่จะต้องรอ cooldown ก่อนจึงจะสามารถใช้งานได้ ซึ่งแต่ละตัวนั้นก็มีระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ แปด วินาทีด้วยกัน แต่สำหรับ Ghost Samurai แล้วนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้รัวๆเลย โดยอาจจะมีความห่างในการใช้งาน Exclusive Skill ในแต่ละครั้งเนี่ยสูงสุดไม่เกิน สอง วินาที นอกจากนี้นะครับลักษณะการสร้างความเสียหายเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจครับ อย่างแรกเลยก็คือสามารถที่จะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ไปพร้อมๆกับการลดพลังป้องกันกายภาพ แล้วก็พลังป้องกันเวทของศัตรูลง ดังนั้นนะครับ Ghost Samurai เนี่ยจึงสามารถใช้งานได้ดี ทั้งกับการล่าบอส การฟาร์ม และการเอาไปใช้สู้กับผู้เล่นด้วยกันครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของ Ghost Samurai สัตว์เลี้ยงในระดับ S ขวัญใจสายโจมตีเร็วนั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับมีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม Mark Breaker Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ